สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรมาปลูกแอสโตนะคะ แล้วก็ทีนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นที่มุมเกษตรเอ่อเคยทำคลิปเอาไว้นะคะ ตอนที่เขาเป็นโรคอะไรนะ แคลงเกอร์นะคะ ที่เขาเป็นโรคแคลงเกอร์ แล้วก็มุมเกษตรก็ได้ทำการสะกิดเขาออกนะคะ สะกิดเขาออกแล้วก็เอ่อได้ทาปูนแดงเอาไว้นะคะ ได้ทาปูนแดงเอาไว้นะคะ ตอนนี้แผลของเขาก็ ยุบหมดแล้วนะคะ ก็ต้องลุ้นดูนะว่าเขาจะลามต่อหรือเปล่านะคะ ยุบแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนที่มุมเกษตรปาดเขาออกมาเยอะมาก เนื้อออกมาเยอะมากนะคะ แล้วก็เขาก็เหี่ยวรัดเข้าหากันเป็นแบบนี้นะคะ สภาพคือแย่มากนะคะ ผ่านมา สองสาม อาทิตย์แล้วนะคะ น่าจะสองอาทิตย์นะ ก็เดี๋ยวมุมเกษตรจะทำการปลูกเขานะคะ แล้วก็เราจะมาลุ้นดูกันว่าเขารอดหรือเปล่านะคะสำหรับต้นนี้เนาะ ต้นอื่นๆเนี่ยยังไงเขาก็รอดอยู่ดีนะคะ เพราะว่าสภาพเขาไม่ได้มีปัญหาเหมือนต้นนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะว่า เอ่อ เขาหลังจากที่เราปลูกไปเนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะ น่าจะหนึ่งเดือนนั่นแหละนะคะ เดือนเดียวเราก็น่าจะเห็นเห็นผลแล้วนะคะ ว่าเขาเขาออกมาเป็นสภาพไหนนะคะ จะใช้กระถางไซส์นี้นะ พอดีกับเขาเลยนะคะ ไซส์ขนาดสามนิ้วนะคะ ลองก้นกระถางนะ วันนี้มุมเกษตรจะใช้เป็นถ่านทั้งหมดนะคะ เพราะว่าไม่อยากใช้มะพร้าวสับเนาะ จะถึงฤดูฝนแล้วนะคะ กลัวเดี๋ยวเอ่อ เขาจะมีปัญหาในเรื่องของเชื้อรานะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นใช้ ถ่านนะคะ ใช้หินภูเขาไฟก็ดีนะคะ แต่ว่าหินภูเขาไฟเนี่ยเขาจะมีปัญหาในเรื่องของราคาแพงนะคะ มุมเกษตรก็เลยใช้ถ่านเนาะ อ่ะ วางเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ เอาเขามาแช่น้ำ ที่ที่เขาชุ่มจนทั่วหน้าดินแล้วเนี่ย มุมเกษตรก็จะยกออกไปไว้ในตะกร้านะคะ แล้วก็เดี๋ยว จะเอาเขาไปวางไว้ ในร่มลำไรก่อนนะคะ อีกสักสามวันก็ค่อยเอาเขาออก ไปวางไว้ในโรงเรือนนะคะ แต่ถ้าใครจะออกไปจะเอาไปวางไว้ในโรงเรือนเลยก็ได้นะ ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ อ่ะ วางไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูกันนะว่าเอ่อหลังจากที่มุมเกษตร ปลูกเขาไปใหม่เนี่ยเขาจะรอดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวถ้าเขารอดเนี่ยมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่าสภาพเขาเป็นยังไงนะคะ แต่ถ้ามุมเกษตรไม่ได้มาอัปเดตหรือว่ายังไงเนี่ยแปลก็อาจจะแปลว่าเขาเขาไม่รอดนะคะเนาะก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเขาจะรอดไหมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่มีประสบการณ์นะคะ ที่ รักษาโรคแคลงเกอร์นะคะ สภาพแย่เท่าของมุมเกษตรหรือเปล่านะคะ รอดไม่รอดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ